แบงค์20เรือนาคนะครับเพื่อนๆแบบผ่านใช้นะครับ แบบผ่านใช้นะครับของแท้นะครับ ไม่รู้ใครเขียนไว้เลยนะครับเนี่ย 11 เมษายน 2530 นะครับ เป็นพศที่เป็นโบราณโบราณในยุคนั้นเลยนะครับ 20 เรือนาคแบบนี้นะครับ ผ่านใช้นะครับ ผ่านใช้แบบนี้เลยครับ ผ่านใช้แบบนี้ใบละ 250 นะครับ ส่วนแบงค์นะครับไม่ผ่านใช้นะครับ 10 บาทหลังวัดโบราณแบบนี้นะครับ 10 บาทหลังวัดโบราณแบบนี้นะครับ ในหลวงหนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ก็คือ 250 บาทนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับด่วนๆใต้คลิปกันมาเลยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตจัดส่งนะครับ ให้พี่อุดรนะครับ จากอุบลราชธานีก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตจัดส่งเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 250 250 นะครับ 250 แล้วก็ 250 นะครับ ส่วนเป็นใบถ้าไม่ผ่านใช้ใบละ 500 บาทนะครับ เพื่อนๆลูกค้าเก็บเงินปลายทางมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 100 นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่โอนค่าจัดส่งจะอยู่ที่ 59 นะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับ 4 ใบนะครับ แพ็คก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ 2 ใบนี้ใส่ไปก่อนผ่านใช้ใบละ 205 นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ใบละ 205 นะครับตอนนี้ก็คือเราจะใส่ซองแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดผนึกกันแบบนี้นะครับ เห็นนะครับของนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆโบราณโบราณกันแบบนี้เพื่อนๆสั่งกันมามากเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ใต้คลิปกันมาเลยนะครับ ว่าอยากได้รุ่นไหนกี่ใบนะครับ และเดี๋ยวติก็จะติดต่อไปด่วนๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดใบคอนนะครับ ปิดใบคอนก็จะสำเร็จนะครับ สติกเกอร์นะครับโอ้โหวันนี้หลานสาวสุดสวยนะครับ มาช่วยงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หลานสาวนะครับ เด็กหญิงนะครับ ชื่ออะไรหนูหนูชื่ออะไร เอ้าจำชื่อตัวเองไม่ได้เด็กกัน ชื่ออะไรอะหนูหนูชื่ออะไร เด็กหญิงอัจฉริยาวิมล ใช่ไหม เด็กหญิงใช่ไหมลูก นะครับ ก็นี้ครับแพ็คเสร็จแล้วนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่อุดรจากอุบลนะครับ พี่อุดรนะครับ จากอุบลนะครับ ตอนนี้ก็คือปิดใบคอนนะครับ เอ๊ะใบคอนอยู่ไหนแล้วนะ ใบคอนนะครับ แปะใบคอนก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ยอดปลายทางอยู่ที่ 1,000 นะครับ 100 บาทนะครับ สินค้านะครับ พร้อมเดินทางแล้วครับผม เอาละ แปะใบคอนนะครับ จึ๊บ แปะใบคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเดินทางครับ